รอดไหมเนี่ย อุ้ยแต่หน้ามันดำเกินไปอ่ะ เราต้องใส่ไฟเข้าไปอีกนิดนึง
ใส่ไฟก็คือด่า
<laughs> ไม่ใช่ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับราริต้านะคะ วันนี้ราริต้าก็ไม่มีอะไรมากค่ะ วันนี้ก็จะมา ว้ายฮันเตอร์ สักครู่นะคะ เดี๋ยวรีวิวต่อค่ะ วันนี้จะมารีวิวการล้างหน้าของราริต้านะคะ แต่ตอนนี้ขอเวลาสักครู่ในการเอ่อ อ่าค่ะ ต่อแล้วนะคะ ตอนนี้ฮันเตอร์ไม่ไล่เราแล้ว เราก็จะมาคุยต่อนะ วันนี้ราริต้าก็ออกไปข้างนอก โดนฝุ่นโดนอะไรมา วันนี้เราก็จะมาล้างหน้า ล้างหน้า ล้างหน้า เราจะล้างด้วยการิเน่การิ <laughs> ค่ะ การิเย่นะคะ Skin Natural นะคะ ก็คือ cleansing ดีๆนั่นแหละ เริ่มกันเลยนะคะ การล้างหน้าเช็ดหน้าไปด้วย แล้วก็ลองเล่นเกมไปด้วยนะคะ เกมที่เราเล่นนั่นก็คือ Identity V นะคะ นี่ไม่มาไปด้วยว้ายไม่มีอะไรค่ะเมื่อกี้มดกัด สักครู่นะทุกคน ตอนนี้เรากำลัง อ้าว ใครตีกูอะค่ะ ตอนนี้นะคะ จะเริ่มการเช็ดหน้าไปด้วยเลยนะคะ แล้วก็เล่นเกมไปด้วยเนาะ ปังๆ ค่ะ การเช็ดหน้าของเรานะคะ ก็คืออย่างนี้เลยนะ เช็ดไปอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดให้ดูครึ่งนึงก่อนเนาะ แบบคร่าวๆใดๆกรุบกริบ เนาะ อ่ะ ดูว้ายมันมาแล้ว มันมาแล้วเธอ แบบหนึ่งนะทุกคน เกมก็ต้องเล่นหน้าก็ต้องเช็ดเนาะใดๆ ก็คือสวยแหละ เออ ก็ใช่ก็สวย ไอ้มาหากูทำไม ค่ะ หลังจากที่จบเกมกันไปแล้วนะคะ เรามาล้างหน้ากันต่อเลยเนาะ อีกครึ่งเนาะ อันนี้คือครึ่งหนึ่งที่เราเพิ่งล้างแหละล้าง ก็เห็นได้ว่า อืม ก็สะอาดดี นะฮะ ต่อไปนะคะ ก็ล้างต่อเลยเนาะ หนาคือจังหวกเนี่ย โอ้ยหาว่า what is หวก หวกคือลูกออสนะทุกคน this is a ลูกออส ลูกออสเป็นหน้าตายังไง หน้าตาน่ารัก
Garnier Micellar Cleansing Water มีทั้งหมด สาม สูตร สูตรสีชมพูสำหรับผิวธรรมดามีแนวโน้มแพ้ง่าย สูตรสีเหลืองทุกสภาพผิว สูตรสีฟ้าผิวมันมีแนวโน้มเป็นสิวง่ายนะคะ
เดี๋ยวทุกคนแบบอ้าถามมาว่าอ้าพี่เตอร์ตี้เช็ดหน้ายังไงอ่ะนี่ไง ก็เท cleansing ลงบน อ่าสำลีนะ ก็เช็ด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 ไป แล้วแต่อยากเช็ดยังไงก็เช็ด จะเช็ด จะเช็ดเป็นรูปกากบาท เช็ดเป็นรูปกอไก่ เช็ดเป็นรูปตัว A B C D E จนถึง Z ที่ก็ว่าไป แล้วแต่หนูจะเช็ดเลยลูก อ่ะ แผ่นที่สามอ่ะ อีกรอบหนึ่ง เพื่อความปังเช็ดรอบที่สาม เช็ดรอบที่สามเนาะนี่ก็จะไม่มีอะไรแล้ว เช็ดเสร็จแล้วนะคะเช็ดเสร็จแล้วนี่ก็เป็นการรีวิวการเช็ดหน้าซึ่งไม่มีใครเคยทำมาเลยเนาะอุ้ยตายแล้วลืมถือ production เออไม่ใช่ถืออะไรวะ เออ product ส่วนใครที่แบบไม่เคยลองใช้หรือว่าอยากจะลองใช้ก็ไปหาซื้อมาใช้ได้นะคะมีทุกร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเซเว่นก็มีโรตัสก็มี อีฟแอนด์บอยก็มี มีทุกที่จริงๆไปซื้อมาใช้นะราคาถูกเป๊ะปัง ค่ะและนี่ก็คือการรีวิวการล้างหน้านะคะโดยการใช้ cleansing ของ Garnier นะคะสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีของท่านนะคะเพราะน้องราคาค่อนข้างที่จะถูกมากเลยแล้วก็ใช้กระเป๋าเนาะสุดท้ายนี้นะคะก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพจด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะกับราริต้าเหมือนเดิมเลยเวลาหกโมงเย็นนะคะ ทุ่งแสงตะวันละหนึ่ง <laughs> ไปเถอะ